สถิติมันฟ้องวิภาวีโชว์เกมรับสุดปังเกมย้ำแค้นเปปเปอร์แบงค์ขยับรั้งรองจ่าฝูงวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ วันที่ 24 พฤศจิกายน 66 ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-24 รอบ 2 ซึ่งฮุนไดฮิลสเตรทของมดวิภาวีสีทองเอาชนะกวางจูเปปเปอร์แบงค์ไปแบบสุดมัน 3-0 เซต 25 22 25-18 และ 25-21 เก็บเพิ่มเป็น 20 คะแนนขยับรั้งรองจ่าฝูง เกมนี้มดวิภาวีสีทองโชว์เกมรุกได้อย่างดุดันทำแต้มสำคัญพาทีมพลิกขึ้นนำในขณะที่ทีมตามอยู่ 2 คะแนนในช่วงเซตที่ 2 โดยทำไปทั้งหมด 12 คะแนนมีอัตราโจมตีสำเร็จ 40.9% รั้งอันดับ 3 ทำแต้มสูงสุดของทีม นอกจากเกมรุกที่ยอดเยี่ยมแล้วหนึ่งสิ่งที่วิภาวีทำได้ดีในหลายๆเกมคือเกมรับเช่นเดียวกับในเกมนี้ที่เธอบล็อกได้ถึง 3 คะแนนและมีสถิติรับเสิร์ฟสำเร็จ 22.2% เป็นรองเพียงตัวรับอิสระของทีมที่ทำได้ 33.3% และมีอัตราการขุดสำเร็จอยู่ที่ 3.67 โปรแกรมต่อไปฮุนไดฮิลสเตรทมีคิวพบกับ GS คานเทคในวันที่ 26 พฤศจิกายน 66 เวลา 14 นาฬิกา.